สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พามารู้จักกับมันชนิดหนึ่งนะคะ ที่ตอนนี้นี่ก็อาจจะค่อนข้างจะหายากอยู่สักหน่อยนะคะ อันนี้เขาเรียกมัน บางคนก็เรียกมันเลือด มันมือเสือ นะคะ มันข้าวก่ำนะคะ นี่อันนี้คือลูกเขานะคะ นี่ค่ะ ลูกเขา ก็จะ กินได้ทั้ง หัวแล้วก็ทั้งลูกเขานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเครือนะคะ เวลา ขยายพันธุ์นี้ก็ใช้ได้ทั้งหัวแล้วก็ ทั้งลูกเขานะคะ นี่ค่ะ แต่ต้องทำเครือทำ ค้างให้เขาขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีลูก ช่วง ปลูกก็คือช่วงหน้า ต้นฤดูฝนนะคะต้นฤดูฝนนะคะ ช่วงหน้าแล้งก็จะเก็บเกี่ยวได้นะคะนี่ค่ะ ก็คือหน้านี้แหละค่ะจะเก็บ เขาเอาไว้แล้วช่วงหน้าฝนก็ค่อยปลูกเขาอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็มีประโยชน์มากมายนะคะมีทั้ง โปรตีนไขมันนะคะ ฟอสฟอรัสอะไมเลสนะคะ ช่วย ในการ ขับถ่ายได้ดีนะคะเร่งการขับถ่าย นะคะ เนี่ยค่ะ ที่บ้านก็ปลูกเอาไว้ค่ะปลูกให้เขาขึ้นต้นไม้นะคะนี่ค่ะ นี่ เขาก็จะเป็นลูก ช่วงนี้ดินก็จะแข็งจะขุดยากสักนิดหนึ่งแต่เขาก็จะมีลูกให้ กินได้นะคะช่วงหน้าหนาวถ้าเกิด เมื่อสมัยก่อนเป็นเด็กนะคะ <laughs> หน้าหนาวนี่ ก่อไฟผิงนะ แล้วก็เอามันเนี่ยหมกอร่อยมากเลย นะคะ เนื้อเขาจะเหนียวทำอาหารได้ทั้งหวานทั้งคาวนะคะ มีประโยชน์มากเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ดกอยู่เหมือนกันนะนี่ค่ะ ค่ะ แล้วเวลาเดี๋ยวถ้าเวลาทำเป็นอาหารแล้วจะถ่ายมาให้ชมใหม่นะคะ เนื้อเขาจะเหนียวจะอร่อยนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะ